อันนี้หน้าสไลด์เดี่ยวเนาะสไลด์ไมค์หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมโหลด <coughs> โหลด preset โอเค เสียงหมูถูอยู่
อืม
อ่าอ่าเช็คเช็ค one two one two one two โอเค เช็ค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  one two ฮ่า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 
มันปรับไอ้จะคุมปรับเอฟเฟกต์ได้ทุกไมค์เลยเอาแบบ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเช็คเช็ค one two one two three อันนี้หน้าหน้าสไลด์นะครับ
เสียงที่เป็น
ตัวนี้ผมทำ preset เบื้องต้นไว้ ประมาณนี้ ก็มี preset ที่เป็นอของโรงงานมานะครับ Kick snare snare check check one two one two ที่เขาปรับให้ก็จะมี อี คิว นะครับ ตัว gate แล้วก็ตัว comp ครับนี่ gate หายแล้ว เช็คเช็คเช็ค hey hey one two เปลี่ยนอีกเป็น vocal อ่ามันก็จะปรับเปลี่ยนให้หมดเลย compressor gate delay compressor ก็ตั้งเบื้องต้นมาให้ครับเช็ค hey hey one two เช็คเช็คเช็คฮ่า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  one one two one two ฮ่าฮ่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นหน้าส่ง aux นะครับ แต่ว่าส่ง aux เนี่ยเรามามาส่งตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นหน้า main ของ aux นะครับกดไปทีหนึ่งนะ aux หนึ่งอันนี้ก็คือส่ง aux หนึ่งของของทุกไมค์นะครับ นี้มาหน้า aux สองอันนี้คือส่ง aux สองของทุกไมค์ครับ aux สาม aux สี่ aux ห้า หก เจ็ด แปดครับ ประมาณนี้ ก็หน้าเอฟเฟกก็อยู่นี่ครับ ส่งเอฟเฟกเช็คเช็ค one two มาดู main effect ครับ เช็คเช็ค one two อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้เลือกครับ อันนี้เซตมาแล้วเรียบร้อย ก็เลือกโปรแกรม Effect ก่อนนะครับ Plate Reverb on Hall Reverb check one two check one two one two three โอเคครับ อันนี้คือส่งออก main นะฮะ เช็คเช็ค one two one two three one two three ครับ ตัวนี้ถ้าตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาคุมอยู่หน้าเดียวเลยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันมันพิเศษตรงเนี้ยที่แอปตัวอื่นไม่มีก็คือหน้าเดียวคุมได้ สามสิบสอง Channel นะครับ ตัวนี้ผมก็มาดันดันสไลด์ขึ้นลงได้นะครับ หรือว่าจะปรับละเอียดก็เราแตะทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ลบยี่สิบเราจะเพิ่มอีกนิดนึงก็ประมาณลบยี่สิบสองนะครับ เนี่ยก็ขึ้นสไลด์อีกจิ๊ดเดียวนะครับ ว่าลบสิบอ่าลบ ลบ อ่ายี่สิบ ครับ ก็ดังขึ้นอีกนิดหนึ่งครับแต่ว่ามาแตะอย่างนี้ง่ายกว่า เช็คเช็ค one two one two test test one two test one two นะครับ โอ้เช็คเช็คเช็ค one two one two three one two three โอเคครับ แล้วก็มาเลือก solo mute แล้วก็ mute group ก็อยู่ตามนี้เลยนะครับ Effect เนี่ยครับมันก็จะมองเห็นว่าเอ่อตอนนี้ Effect เรา send แล้วก็ return มาหรือยังนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับมันก็จะมองมองเห็นเพราะว่ามันรวมกันหมดแล้ว aux ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไป select ตัวนี้ select aux ได้ด้วย เช่นผม select aux หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมองเห็นว่าตัวนี้ aux หนึ่งสไลด์ทั้งหมดเราได้ขึ้น aux หนึ่งหรือยังครับ ส่งเอฟเฟกไปที่ aux หนึ่งหรือยัง สไลด์หนึ่งขึ้นหรือยังนะครับ สไลด์ตัวไหนขึ้นแล้วมั่งครับ อันนี้ aux สอง aux สาม aux สี่ครับ aux ห้านี่คือทั้งหมดของ aux ห้าครับ มา overview ได้ง่ายหรือว่าดูภาพรวมได้ง่ายมากครับ อันนี้ก็มาดูว่า เอฟเฟกหนึ่งเราขึ้นสไลด์ไหนมั่งครับ ก็กลับมา main อันนี้ก็คือ main ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค อันนี้เป็นหน้ารวม แล้วก็ตัวนี้หน้าแยกครับ Graphic อี คิว ตัวนี้ Behringer มี Graphic อี คิว มีเอฟเฟกอยู่แปด rack นะครับ แต่ว่าแปด rack เนี่ย อันนี้มีอยู่สี่ rack ครับ ในแปด rack เนี่ย มันจะไม่เอ่อก็คือตัว aux output ทั้งหมดไม่มี Graphic อี คิว เราต้องใช้เอ่อ rack ที่หนึ่งถึงสี่เป็นกราฟิกใช่ไหมฮะ มันก็จะหายไปสี่เหลือแค่สี่ครับ แล้วก็ต้องเอาเอ่อสุดท้ายเป็น main ครับ ก็จะเหลือ เอฟเฟก สาม แต่ตัวนี้มันจะมี insert มาให้แล้ว Graphic อี คิว ของของทุกตัวเลยนะครับเปิด อาร์ ที เอ ได้ จี ฮะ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  จี ฮะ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 ครับเนี่ยเรามาคัดนี้ก็ได้ คัดแบบอย่างไว คูณสองยิงไม่โดนนะครับอ๋อ ลืมไป ผมตั้งเป็น draw แล้วกดออกก่อน มันจะจิ้มทีละตัวครับ ถ้ากด draw มันจะวาดงี้ ครับ อ๋อ เกือบขายหน้าขายตาหมู่บ้าน เอ่อ reset โอเค เช็ค โอเค เช็ค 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 ตัว channel เจ้าปัญหา แค่นี้ โอเค แค่นี้ก็นิ่งขึ้นละครับ อ่า ต่อไปผมไปที่ aux นะครับตรงนี้เปลี่ยนมา aux หนึ่งนี่เป็นกราฟิก อี คิว ของ aux หนึ่งนะครับ กราฟิก อี คิว ของ aux สอง ทั้ง แปด aux มีกราฟิก อี คิว หมดเลยครับ ก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนตัว Channel Effect นะครับ Rack Effect ก็ใช้ Effect ล้วนๆเลยครับเนี่ยตัวที่สองก็มาเลือกได้ แล้วเขามี preset มาให้ด้วยเบื้องต้นอยู่แล้วเนี่ยครับ เต็มเลย อันนี้ของ Effect นะ เดี๋ยวผมลองสักตัวหนึ่ง Gated by Horn Plate Sweep Spring ทะเลปิงปองไม่เอา Pressure Delay จิโอเคจิอ่าปิดอยู่ครับถ้างงๆก็มาอยู่หน้าแรกครับอ๋อปิดเอฟเฟกต์อยู่ครับ ดันขึ้นจิจิฮะฮะฮะจิจิจิเช็ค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 ปรับวอลจิเช็ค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  one two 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 delay จิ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 ครับจิจิ test test one two one two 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 test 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 one two three ประมาณนี้ครับ โอเคปิดปิดนี้ไว้ชิคอืมโอเค เดี๋ยวผมมาในเอฟเฟกตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว gain ของทุกตัวนะครับ เป็นตัว gain หน้าแรกนะฮะ เราสามารถดูได้หมดเลย ถ้าตัวไหนที่มิกเซอร์ไอ้โปรแกรมมิกเซอร์ตัวไหนที่มันไม่มีไม่มีหน้า gain รวม เราก็ต้องเข้าไปดูแต่ละอันเนี่ยครับ มาดู gain ของทุกอัน Channel สอง Channel สาม Channel สี่ครับ โอเค หน้านี้ก็มาไอ้ตัวนี้เป็นตัวหน้าแรกเป็นตัวส่งนะครับ หน้าแรกมาจากตรงนี้แค่นี้เองฮะกดเข้ามาครับ ก็จะเป็นส่งไปที่ไหน อันนี้ส่งไปที่ main นะฮะ ส่งไปที่ main subgroup นะครับ หรือว่าจะ insert ไป วี ซี เอ นะครับ อันนี้ mute group นะฮะ อันนี้เป็น view กลุ่ม view ของหน้านี้นะครับ
Subgroup มันจะไปออกตรงไหน
อ่า subgroup มันจะไปออกตรงนี้ครับ ตรงที่เรามาตั้ง output นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ตั้งทุก out เป็นเป็น aux out นะครับ ผมก็ไปตั้งเป็น group out ก่อน เนี่ยฮะ main main แอล อาร์ ออกไปที่ เก้า กับ สิบ ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือ aux นะครับ aux ออกไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียงตามนี้นะครับ ผมก็เอาสัก เจ็ด กับ แปด ออก อ่า แล้วก็
อ๋อเราต้องลบออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ลบออกก่อนครับ ไม่งั้นมันจะออกทั้งสองทางครับ มันจะออกทั้งสองทาง แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก่อน ดี เอส พี นี่ฮะ subgroup เนาะ เมื่อกี้ผมเอา เจ็ด กับ แปด ใช่ไหมครับ โอเค subgroup หนึ่งนะครับ ออก เจ็ด subgroup สอง ออก แปด แค่นั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ slice subgroup ก็คือหน้าหลังฮะ นี่ฮะ นี่คือ slice subgroup ถ้าเราไม่ไป insert เมื่อกี้มันจะไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเลย
ตัวนี้คือแยกแยกจากเอ
ครับ
main master ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แยกจาก main master ครับ ก็เป็นชุดที่สองออกไปครับ อยากให้ channel ไหนออกเราก็มา มาติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กตรงนี้ครับ ให้ออก sub หนึ่ง สองครับ channel หนึ่งออก sub หนึ่ง channel สอง sub สองก็ได้ครับ ถ้าออกออกหมดเลยก็ไปติ๊กให้หมดเลยครับ แค่นั้นเองฮะ โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง เป็น เอ่อ pre ไมค์นะครับ สองก็คือเป็น ยู เอส บี ครับ สลับช่อง Input นั่นเองครับ นี่ส่งเอฟเฟกต์หนึ่ง
ยู เอส บี คือเข้าตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้ครับ เออตัวนี้ครับ ตัวนี้
อ๋อ
ฮะไปเข้าเข้ากับคอมครับ
คือมันเลือกเข้าช่องไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่องไหนจะใช้ก็ได้ครับสำหรับ playback กลับมานะครับ แต่ตอนบันทึกเนี่ย ตอนนี้ออกไปอยู่แล้ว ออกครบ สามสิบสอง เลยนะครับ ตัวนี้ Channel อี คิว ก็ผมต้องบอกไหม <laughs> ก็ง่ายๆฮะก็อย่างนี้เลย แล้วก็ปรับครับ ค่อนข้างไว แล้วก็ อาร์ ที เอ ครับ ตัวนี้ก็เป็น อาร์ ที เอ Spectrum ครับ นะครับ Spectrum จะเหมาะกับเวลาเอาไว้ เอ่อ preview ไมค์หอนนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้เราเอา อาร์ ที เอ มาดูไมค์หอนเงี้ยครับ พอเราละสายตาปุ๊บ มันก็เงียบลงแล้ว <laughs> ครับ มาเห็นอีกทีก็ไม่ทันแล้ว สเปกตรัม เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า เห็นไหมฮะ เรากลับมาดู เอ๊ะ หอนตรงไหน อ๋อ นี่ไง ตรงนี้หอน นี่เอาลงแคบๆนี้ก็ได้ครับ แค่นั้นเอง นี่ ตัวนี้หอน เป็น bell เช็ค เช็ค one two one two โอเค หึง เห็นไหมฮะ หึงแล้วก็จะมองเห็น ก็มาคัดลงก็ได้ครับ โอเค แค่นั้นเอง เสียงเคลียร์ขึ้นเยอะครับ แต่มันก็ชัดไปครับ <laughs> เช็ค เช็ค one two นี่ฮะ เราจะมองเห็นตรงเนี้ยเห็นไหม
นี่ครับมาศึกษามิก
โอเค เช็คเช็ค one two
แม็กกี้
two two แค่นี้ครับ สเปกตรัมเป็น อาร์ ที เอ ก็ อาร์ ที เอ ก็มาดู real time ครับ ว่าตอนนี้เสียงเป็นยังไงครับ อืม high pass filter อันนี้ก็ low low cut นะครับ มาจับอย่างนี้เลยว่าจะอย่างนี้ก็ได้ครับ เช็ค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  one two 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 อ่าปัดขึ้นอ๋อเดี๋ยวมีเปลี่ยนเป็นวินเทจได้ครับ คือถ้ายังชอบแบบ low mid high อยู่ก็ตามนี้เลยครับ เช็คเช็ค one two one two one two นี่เสียงกลางครับ เช็คเช็คอันนี้เสียงเบส เช็คเช็ค one two low cut ก็เราเลือกได้ cut ห้าสิบ cut แปดสิบ ร้อยหกสิบ ครับ เดี๋ยวก็ปิดเลย two two ฮะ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 ร้อยหกสิบ ครับ ประมาณนี้ นี่เปลี่ยนเป็นวินเทจ ตัวนี้ก็เป็น com กับ gate นะครับ com gate ก็เลือกได้เหมือนกันครับ เป็นวินเทจหรือว่า modern ครับ modern ก็จับอย่างนี้เลย เช็ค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 คอมเพรสเซอร์ครับ ratio อยู่ตรงนี้ครับ threshold ชดเชย gain ครับ เช็คเช็ค one two one two ครับ เช็คเช็ค one two two อันนี้กดหัวทิ่มเลย two two ฮ่าฮ่าฮ่า one two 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 ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคครับ ประมาณนี้ถ้าชอบ modern vintage ก็มาหมุนเอาครับ เชเชเชก็ดูว่ามัน cut ลงมาตรงไหน เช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  one two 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 นะครับ gain ก็ไอตัว gate ก็ดูอยู่ modern นี้ก็ได้ครับ เปิดขึ้นมา เช็คเช็คเช็ค one two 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 นี่ก็ดูเวลามันใช้งาน มันมันทำงานครับ monitor modern โอเค two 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 ปิด gate ครับ โอเค หน้านี้ก็จะสุดท้ายก็สสลับมาหน้าแรกครับ ก็วนมาหน้าแรกใหม่ครับ อี คิว com gate นะครับ หน้าจัดการครับ อืม อะไรอีกครับพี่อยากรู้อะไรครับ <laughs> นี่หน้ารวมงงๆอะไรกลับมาหน้าแรกไว้ก่อน อ่า output บอกแล้ว input อ่า อ่า ตัวนี้ครับเป็นตัวจัดการจัดการของของ Channel นะครับ เดี๋ยวผมมาลอง Channel นี้แล้วกันหลังๆ โอเค ยี่สิบห้า เรากดเข้าไปนะ ก็จะอย่างแรกคือเปลี่ยนชื่อนะครับ อันที่สองเลือกรูปนะครับ รูปภาพ เลือกรูปจากกล้องจาก library ก็ได้ครับ library มีอะไรมั่ง เนี่ยเอาผมเคยโหลดรูปกีตาร์มาก็เอารูปกีตาร์มาลงได้นะครับ ว่าเลือกสีนะครับ เลือกสี แล้วตัวเนี้ยเวอร์ชันนี้มีมีของพิเศษมาอีกอย่างหนึ่งคือ Quick Assign Quick Assign ทำให้เราทำงานได้เร็วครับ เช่นผมจะมาเลือกใหม่ผมนี้เลยเดี๋ยว default ดีกว่า โหลด recall recall ตัวตัวแรกเลยที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ เช็ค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 โอเคนะเช็ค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 โอเคเช็คเช็คเช็ค one two โอเค ตัวนี้เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้งานกดเข้าไปสมมติผมเปิดขึ้นมายังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็มาตั้งตั้งก่อนว่า channel ไหนเราใช้ใช้ทำอะไรครับก็ใช้ Quick Assign เนี่ยฮะลากลงมาเลยครับ คลิกอ่า snare นะครับ ต่อไปอะไรเอ่ย tom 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 hi overhead เอ้ยเดี๋ยว hi-hat นะครับ overhead หนึ่งสองอ่าถ้าสมมุติเราจะทำเป็นสเตอริโอนะครับ กดตรงนี้ฮะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ channel หก channel ห้า เจ็ดกับแปดครับ กด yes เข้าไป มันจะรวมเป็นสเตอร์นี่นะสเตอร์ไหนวะเจ็ดกับแปดอ๋อมันก็ยุบยุบมาอยู่ด้วยกันแหละเจ็ดกับแปดครับ Quick Assign โอเค floor นะครับ ต่อไปก็เลือกไอคอนก็เลือกรูปมาใส่ครับ snare tom tom hat ครับ floor overhead อืมนี่ว่าถ้าถ้าไม่มีก็ไปโหลดรูปมาได้ครับ ก็เลือกรูปมาได้ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่สีครับ ต่อไป ก็ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไปเลือกเลือกทีละทีละอันครับ คลิกลากใส่เลยครับ นี่